TikTok ประเทศไทยนะครับ ได้เปิดเผยออกมาว่าคอนเทนต์คุณภาพที่ทาง เอ ไอ จับนะครับ ต้องจับอะไรบ้างนะครับ มีทั้งหมด เจ็ด อย่างนะ มีทั้งหมด เจ็ด อย่าง อย่างที่หนึ่งครับ คอนเทนต์นั้นคุณจะต้องทำด้วยความละเอียด หนึ่งพันแปดสิบ พี หนึ่งพันแปดสิบ พี โอเคไหมครับ ความละเอียดประมาณนี้ หลังจากนี้นะครับ ถ้าต่ำกว่านี้ เอ ไอ จะจับว่าคอนเทนต์ไม่มีคุณภาพ สอง ครับ เวลาในการชมนะ เวลาในการชมนะครับ ถ้าคนนั่งชมเนี่ย คอนเทนต์ของคุณหรือคลิปของคุณเป็นเวลานานนะครับ มันจะจับว่ามีคุณภาพ สาม ครับ การมีส่วนร่วมในแฮชแท็กและ Search Engine นะครับ คุณใส่แฮชแท็กหรือ Search ติด Search Engine แล้วมีคน search เจอคลิปคุณบ่อยๆ คลิปคุณมีคุณภาพนะครับ สี่ นะครับ การติดตามผู้ติดตามมี engage กับคลิปของคุณ จงจำไว้นะครับ ผู้ติดตามและเพื่อนเนี่ยมีความสำคัญมากๆ ถ้าคุณไม่ทำการ engage กับคลิปให้เพื่อนๆ คลิปจะวิ่งไม่ดีนะครับ สี่ ห้า ครับ คอมเมนต์ คุณต้องมีการคอมเมนต์ ต้องทำให้ครบไง คอมเมนต์ยังอ่ะเพื่อน มานั่งฟังผมอยู่ในคอมเมนต์ยัง คอมเมนต์ให้ผมด้วย คลิปผมจะได้มีคุณภาพนะครับ ห้า ครับ แชร์ แชร์ นะครับ คุณกดแชร์ให้คลิปผมหรือยัง นึกออกว่า หรือคลิปเพื่อนหรือยัง มันจะทำให้คลิปเพื่อนมีคุณภาพนะครับ แล้วเจ็ดครับ คือการกดหัวใจนั่นเอง หรือการกดไลค์นั่นเองนะครับ เจ็ดข้อนี้บันทึกเก็บไว้เลยนะครับ คือการมีส่วนร่วมต่างๆ ทั้งหมดบวกถึงความละเอียดของคลิป